อาจารย์คะ สวัสดีค่ะ
ครับ
อาจารย์คะ กรณีที่หน้าบ้านเรานะคะ
ครับ
มีบ้านตรงข้ามอะค่ะ เขามีหลังคาที่เป็นสะท้อนแดดเข้ามาแล้วก็มาสว่างในบ้านเรา อันเนี้ยดีหรือไม่ดีกับฮวงจุ้ยยังไงคะ
คือโดยประเพณี
ค่ะ
เขาถือว่าไม่ดี
อ๋อค่ะ
ทำให้บ้านเราวุ่นวาย
ค่ะ
เพราะงั้นเขาจะหาเรื่องหาวิธีที่ปิดไม่ให้แสงตรงนี้เนี่ยสะท้อนเข้ามา
ค่ะ
เพราะงั้นวิธีในกรณีที่ทำอะไรไม่ได้เขาก็ดูว่าแสงสะท้อนเนี่ยเข้ามาอยู่ตรงไหน
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะย้ายประตูไปอีกที่หนึ่ง
อ๋อ
ในที่ที่ไม่เจอแสง
เลี่ยง เลี่ยงจากแสงอันนี้
เลี่ยงจากแสงสะท้อน
ค่ะ
ไปอีกที่หนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วถ้ากรณีที่ไม่สามารถย้ายประตูได้
แต่
เป็นห้องแถวอะค่ะอาจารย์
โอ้ถ้าเป็นห้องแถวไม่สามารถย้ายได้เนี่ย
ค่ะ
เอ่อเพราะงั้นโดยทั่วไปเนี่ยไอ้ห้องแถวมักจะมีทำผ้าเนี่ยแล้วยื่นออกไป
กันสาด
หรือทำผ้าเอ่อทำผ้าเป็นคานสัตว์ลงมา
อ๋อ
นะก็เพื่อที่จะปกป้องไอ้ตัวนี้แหละ
อืม
พอยื่นออกไปมากหน่อยบางทีก็ทำให้ไอ้ตัวนั้นเนี่ยสะท้อนไม่เข้าบ้านละ
อืม คือต้องมีตัวกันสาด หรือว่า
ใช่
แนวปกป้อง
คืออย่างอย่างใดอย่างอื่นหรือเป็นผ้าม่าน
อืม
นั้นลงต่ำหน่อย
ค่ะ
เพื่อไม่ให้มันเข้าบ้าน
อืม แล้วตอนที่เราติดเราสามารถติดได้เลยไหมคะอาจารย์
คือปกติก็ก็ควรจะดูฤกษ์
อ๋อ ควรเป็นฤกษ์อะไรดีคะอาจารย์
ฤกษ์ดีที่สุดก็คือฤกษ์คู่มิตร
ค่ะ ในปฏิทินฮูลินนะคะอาจารย์ค่ะ
ครับในปฏิทินฮูลิ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ